ช้างศึกในเอเชียนคัพ ความท้าทาย ความหวัง และบทเรียนของทีมชาติไทย ก่อนชมคลิป รบกวน กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ช้างศึกในเอเชียนคัพ ความท้าทาย ความหวัง และบทเรียนของทีมชาติไทย ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ประเทศกาตาร์ การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ได้เป็นเวทีแสดงความสามารถของทีมชาติไทยและอุซเบกิสถาน ที่สนามอันยานูบสเตเดียม เกมการแข่งขันได้สร้างความตื่นเต้นและเร้าใจให้กับแฟนฟุตบอลทั่วโลกด้วยฝีเท้าของนักเตะและการวางแผนของทั้งสองทีม โดยเฉพาะการปรับแท็กติกของกุนซือทีมชาติไทยมาซาทาดะ อิชิอิ ที่ได้ปรับเปลี่ยนผู้เล่นสองคนในครึ่งหลัง ซึ่งสร้างผลลัพธ์ที่น่าพอใจด้วยการได้ประตูตีเสมอจากสุภโชคสารชาติ การแข่งขันนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบฝีเท้าของนักเตะในสนามเท่านั้น แต่ยังเป็นการทดสอบความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของทีมชาติไทยในการเผชิญหน้ากับอุซเบกิสถาน ทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่า โดยทีมชาติไทยได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการควบคุมเกมและการสร้างโอกาส ซึ่งเป็นผลมาจากการเตรียมตัวอย่างดีและแผนการเล่นที่ชัดเจน นอกจากนี้การสนับสนุนจากมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ผู้จัดการทีมชาติไทย ยังเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับนักเตะในทีม อย่างไรก็ตาม ในที่สุดอุซเบกิสถานก็สามารถแสดงความเฉียบขาดและความแข็งแกร่งในการคว้าชัยชนะได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง การได้ประตูชัยจากอับบอดเบ ไฟซูลาเยฟ นักเตะจากสโมสร ซี เอส เค เอ มอสโก ได้สะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพและความมั่นคงของทีมอุซเบกิสถาน ซึ่งสามารถใช้จังหวะความผิดพลาดของทีมชาติไทยเป็นประโยชน์ และเปลี่ยนเป็นประตูได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแข่งขันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของช้างศึก ที่แม้จะต้องออกจากการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แต่ก็ได้สร้างความประทับใจและเสียงชื่นชมจากแฟนฟุตบอลทั่วไป ด้วยการเล่นที่เต็มไปด้วยความพยายามและความทุ่มเท ทีมชาติไทยได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของการเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยากลำบาก เหนือสิ่งอื่นใด การแข่งขันครั้งนี้ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างความหวังและความฝันของแฟนฟุตบอลไทยในการเห็นทีมชาติไทยก้าวไปอีกขั้นในเวทีระดับนานาชาติ โดยมีโปรแกรมการแข่งขันที่สำคัญรออยู่ข้างหน้าเช่นการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซึ่งจะเป็นโอกาสให้ทีมชาติไทยได้พัฒนาและทดสอบศักยภาพของพวกเขาต่อไป ในท้ายที่สุด การแข่งขันฟุตบอลไม่เพียงแค่เป็นการแข่งขันเพื่อความชนะเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีแสดงออกถึงคุณธรรม ความมุ่งมั่น และความสามัคคีภายในทีมสำหรับทีมชาติไทย แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ แต่ก็ได้รับการยอมรับและเสียงชื่นชมจากการต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อ แสดงให้เห็นว่าในทุกๆการแข่งขันมีคุณค่าและบทเรียนที่สำคัญมากกว่าผลลัพธ์ที่ปรากฏบนสกอร์บอร์ดเสมอ ความพ่ายแพ้นี้ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจและการเรียนรู้สำหรับทีมชาติไทย เพื่อทบทวนและปรับปรุงแผนการเล่น รวมถึงสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจให้กับนักเตะ การเผชิญหน้ากับความท้าทายนี้ได้สอนให้พวกเขาเรียนรู้ว่าการมีจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นนักกีฬา และการเติบโตของทีมไม่ได้วัดจากชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการพัฒนาฝีเท้า ความเข้าใจในเกม และการปรับตัวเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆ การแข่งขันในครั้งนี้ยังเป็นเวทีให้นักเตะทีมชาติไทยได้แสดงความสามารถและเรียนรู้จากนักเตะในระดับสูง ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่จะช่วยเพิ่มพูนความสามารถและเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในอนาคต ทุกๆ นาทีในสนามล้วนเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า ซึ่งจะช่วยให้พวกเขาเติบโตและพัฒนาเป็นนักเตะที่ดีขึ้น นอกจากนี้ความสนับสนุนจากแฟนบอลทั่วประเทศยังเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญ แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไร พวกเขายังคงได้รับความรัก ความเชื่อมั่น และความสนับสนุนจากแฟนบอลอยู่เสมอ ความสัมพันธ์นี้ไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างจิตวิญญาณของนักเตะ แต่ยังช่วยให้วงการฟุตบอลไทยเติบโต และพัฒนาไปอีกขั้น ในท้ายที่สุด การเดินทางของทีมชาติไทยในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม อาจจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่ก็ได้ทิ้งไว้ซึ่งความทรงจำและบทเรียนมากมาย โดยเฉพาะจากผลงานของนักเตะที่แสดงออกมาอย่างโดดเด่นในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือสุภโชคสารชาติ นักเตะที่มีบทบาทสำคัญในการทำประตูตีเสมอให้กับทีมชาติไทย การเล่นของเขาที่เต็มไปด้วยความคล่องแคล่ว การตัดสินใจที่รวดเร็ว และความสามารถในการยิงประตูได้อย่างน่าทึ่ง ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ มากที่สุด นอกจากนี้สุภชัยใจเด็ดก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีผลงานโดดเด่น ด้วยความสามารถในการครองบอล การเคลื่อนที่ที่ฉลาด และการจบสกอร์ที่เฉียบขาด ซึ่งทำให้เขาเป็นอันตรายต่อทีมคู่แข่งในทุกๆ จังหวะของเกม การประสานงานระหว่างสุภโชคสารชาติ และศุภชัยใจเด็ด ได้สร้างโอกาสที่น่าตื่นเต้นและความหวังให้กับทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ พวกเขาทั้งสองได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพ ความมุ่งมั่น และความพยายามที่จะทำประตูให้ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยรู้สึกภาคภูมิใจ การที่มีนักเตะอย่างสุภโชค และศุภชัย ที่สามารถแสดงผลงานได้โดดเด่นในเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติ ไม่เพียงแต่เป็นการยกระดับคุณภาพของทีมชาติไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเพิ่มความมั่นใจ และแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยที่มีความฝันอยากจะก้าวเข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพ การปรากฏตัวของพวกเขาบนเวทีระดับนานาชาติเป็นหลักฐานชัดเจนว่าด้วยความมุ่งมั่น การฝึกฝนอย่างหนัก และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ นักเตะไทยก็สามารถแข่งขันและโชว์ฝีเท้าได้ในระดับสูงสุดของเอเชีย และท้าทายนักเตะจากทั่วโลก สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่าผลงานในสนามคือ ความเป็นตัวอย่างที่ดีของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเคารพในเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่ง รวมถึงการยอมรับในทุกๆ ผลลัพธ์ของการแข่งขันด้วยความสง่างาม พวกเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นหลัง และทำให้เห็นว่ากีฬาฟุตบอลเป็นมากกว่าเกมการแข่งขัน แต่เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิต การทำงานเป็นทีม และการพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง ผลงานในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม จึงเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย ที่แม้จะไม่ได้สิ้นสุดด้วยชัยชนะ แต่ก็เต็มไปด้วยความหมายและบทเรียนมากมาย นักเตะที่โดดเด่นอย่างสุภโชค และศุภชัยได้แสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยมีศักยภาพที่จะแข่งขัน และสร้างความท้าทายให้กับทีมจากทั่วโลก ด้วยการสนับสนุนที่ต่อเนื่องจากแฟนบอล การจัดการที่มีประสิทธิภาพจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย และการพัฒนาทักษะอย่างไม่หยุดยั้งของนักเตะไทย เราสามารถคาดหวังได้ว่าวันหนึ่งทีมชาติไทยจะก้าวไปสู่การเป็นหนึ่งในทีมชั้นนำของเอเชีย และสร้างผลงานที่น่าประทับใจบนเวทีระดับโลกได้ ในเกมนี้กับอุซเบกิสถาน สถิติต่างๆ ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามและการทุ่มเทของทีมชาติไทยอย่างเต็มที่ แม้ว่าสกอร์จะไม่ได้อยู่ในด้านที่พวกเขาหวัง แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็มากกว่าตัวเลขบนสกอร์บอร์ด จากสถิติในเกม ทีมชาติไทยได้มีโอกาสยิงประตูทั้งหมด แปด ครั้ง ซึ่งเทียบได้กับอุซเบกิสถานที่มีโอกาส สิบ ครั้ง นอกจากนี้ ทีมชาติไทยยังสามารถครองบอลได้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของอุซเบกิสถาน ซึ่งเป็นการแข่งขันที่สูสี แสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยมีการพัฒนา และสามารถต่อกรกับทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่าได้ ในด้านการจ่ายบอล ทีมชาติไทยมีอัตราความสำเร็จในการจ่ายบอลถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจและสะท้อนถึงความแม่นยำและการเล่นเป็นทีมที่ดี นอกจากนี้ในเรื่องของการป้องกัน ทีมชาติไทยมีการสกัดบอลสำเร็จจำนวนหลายครั้ง และมีการทำฟาวล์น้อยกว่าทีมอุซเบกิสถาน ซึ่งแสดงถึงวินัยในการเล่นและความพยายามในการไม่ให้เกมเป็นไปในทางลบ แม้ว่าทีมชาติไทยจะไม่สามารถเข้าสู่รอบถัดไปได้ แต่สถิติและการแสดงออกในเกมนี้ได้ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าและศักยภาพของทีม ทั้งในด้านการเล่นเป็นระบบ การครองบอล การป้องกัน และการสร้างโอกาส เป็นสิ่งที่ทีมสามารถนำไปเป็นพื้นฐานในการพัฒนาต่อยอดสำหรับการแข่งขันในอนาคต การแข่งขันนี้ยังเป็นเวทีสำคัญที่ได้เปิดโอกาสให้ดาวรุ่งของทีมชาติไทยได้แสดงศักยภาพ หนึ่งในนั้นคือสุพนัทเหมือนตา ซึ่งถือเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูง และกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของทีมชาติไทยในอนาคต สุพนัทเหมือนตา มีความโดดเด่นในด้านความเร็ว ความคล่องแคล่ว และการครองบอลที่ยอดเยี่ยม ซึ่งทำให้เขาสามารถสร้างความแตกต่างในเกมรุกได้ทุกเมื่อ เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเล่นที่หลากหลาย ทั้งในตำแหน่งปีกและกองกลาง ทำให้เขาเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่มีค่าสำหรับทีมชาติไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติ นอกจากนี้ด้วยอายุที่ยังน้อย สุพนัทยังมีโอกาสและเวลามากมายในการพัฒนาฝีเท้า และเพิ่มประสบการณ์ในการแข่งขัน คาดว่าเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่จะช่วยยกระดับทีมชาติไทยในอนาคต การเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับสุพนัทเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสในการแสดงให้เห็นถึงความสามารถและศักยภาพของเขาต่อแฟนฟุตบอล และผู้จัดการทีมต่างๆทั่วโลก ด้วยความพยายามและการฝึกฝนอย่างหนัก สุพนัทเหมือนตา คาดว่าจะกลายเป็นหนึ่งในดาวเด่นของวงการฟุตบอลไทย และระดับนานาชาติในอนาคตอันใกล้นี้ การแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ได้เป็นเวทีแสดงฝีเท้าและความพยายามของทีมชาติไทยที่ต้องเผชิญหน้ากับอุซเบกิสถาน แม้ทีมชาติไทยจะไม่สามารถคว้าชัยชนะและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ แต่ก็ได้ทิ้งความประทับใจให้กับแฟนฟุตบอลด้วยการเล่นที่เต็มไปด้วยความพยายามและจิตวิญญาณการเป็นนักสู้ ด้วยการรับมืออย่างสูสีกับทีมที่มีอันดับโลกสูงกว่า ทีมชาติไทยได้แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาและศักยภาพที่สามารถแข่งขันได้ในระดับนานาชาติ นักเตะอย่างสุภโชคสารชาติและศุภชัยใจเด็ดได้โชว์ฝีเท้าอย่างโดดเด่นทำให้พวกเขาเป็นแรงบันดาลใจและหวังว่าจะยกระดับทีมในอนาคต นอกจากนี้ดาวรุ่งอย่างสุพนัทเหมือนตา ยังได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพสร้างความหวังใหม่และแรงบันดาลใจให้กับวงการฟุตบอลไทย สถิติในเกมที่สูสีกับอุซเบกิสถาน ทั้งโอกาสยิงประตู การครองบอล และความแม่นยำในการจ่ายบอล ได้สะท้อนถึงการพัฒนาและความสามารถในการต่อกรกับทีมจากทั่วโลก แม้จะไม่สามารถเข้าสู่รอบต่อไป แต่ทุกๆ นาทีในการแข่งขันได้สร้างประสบการณ์และบทเรียนมากมายให้กับทีมและนักเตะ การแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบฝีเท้าและจิตวิญญาณการเป็นนักสู้ของทีมชาติไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในอนาคต ทั้งนี้ด้วยการสนับสนุนจากแฟนบอลและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของทีมและนักเตะ ทีมชาติไทยมีศักยภาพในการก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นในวงการฟุตบอลนานาชาติ การแข่งขันครั้งนี้ได้เป็นหลักฐานและแรงกระตุ้นให้ทั้งทีมและนักเตะทุ่มเทในการพัฒนาตัวเอง ไม่เพียงแต่ในด้านฝีเท้า แต่ยังรวมถึงจิตใจและความเข้าใจในเกม ทำให้เห็นว่าการพ่ายแพ้คืออีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญในการเรียนรู้และเติบโต ด้วยความสนับสนุนที่ไม่สิ้นสุดจากแฟนบอลและการมุ่งมั่นของทีมจัดการ ทีมชาติไทยมีทุกสิ่งที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จในอนาคต การแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม อาจจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ที่มีแต่ความหวังและความมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขีดจำกัด ทีมชาติไทยพร้อมที่จะเรียนรู้ ปรับปรุงและก้าวข้ามอุปสรรคทุกชนิด เพื่อยืนหยัดบนเวทีระดับนานาชาติด้วยความภาคภูมิใจและความสำเร็จที่จะตามมา ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ